สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าอาคารพาณิชย์ทำเลทองท่านผู้ชมเลยเลือกซื้อนะครับ อาคารพาณิชย์จังหวัดขอนแก่นครับ ย่านกังสดาลทำเลทองสุดๆเลย แล้วเป็นห้องมุมด้วยครับ เป็นหลังมุมด้วยทำเลทองมากๆครับ แปลงนี้อยู่กังสดาลมขตำบลในเมืองอำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น เนื้อที่ ยี่สิบสี่จุดหก ตารางวาครับ เปิดขายในราคาหกล้านสองแสนบาทครับ คุ้มๆทำเลดีครับ อนาคตไกล เอกสารโฉนดเลขที่ สองสองแปดศูนย์สี่ พื้นที่ ยี่สิบสี่จุดหก ส่วน สิบ ตารางวาครับ อาคารพาณิชย์ทำเลทองตั้งอยู่ใจกลางกังสดาลเลยนะครับ เหมาะสำหรับประกอบการร้านค้า ร้านอาหาร ขายของชำ ร้านหนังสือ ร้านเสื้อผ้า ทำเล็บ ทำผม ทำสำนักงานก็เหมาะครับ หรือจะปล่อยเช่าก็คุ้มสุดๆไปเลย ห่างจากมหาลัยขอนแก่นแค่ สามจุดหนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นเอง ใกล้กับโรงพยาบาลราชพฤกษ์แค่ สอง กิโล ใกล้เซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่น ห้า กิโล เดินทางจากสนามบินขอนแก่นแค่ เก้าจุดหก กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ แปลงสวยทำเลทองห้องมุมด้วยทำเลดีอย่างเงี้ยครับ สุดคุ้ม ท่านใดสนใจสามารถติดต่อกับผู้ขายได้โดยตรงตามเบอร์โทรในคลิปนี้ได้เลยนะครับ นัดดูที่ดูบ้านสามารถติดต่อกับผู้ขายโดยตรงได้เลย สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ